ยางลบมาจากยางเป็นแผ่นๆ ผสมกับสารเคมีอัดเป็นก้อนๆ ยางแผ่นที่ว่า มาจากน้ำยางพาราที่ทางภาคใต้กรีดมาจากสวนยางนั่นละ เอาไปทำเป็นแผ่นแล้วตากให้แห้ง เอาแผ่นยางตากแห้งไปเข้าเครื่องลูกกลิ้ง และผสมสารเคมีเพื่อลบรอยสกปรกกับผสมสีเข้าไปให้ยางลบเป็นสีอะไรก็ได้ ออกมาเป็นแผ่นยางลบอีกครั้งหนึ่ง
โอ๊ยสงสัยจัง
เอาแผ่นยางทำเป็นรูปอย่างเช่น ไปอัดเป็นก้อน หรือทำเป็นแท่งยาวๆ แล้วตัดเป็นก้อนเล็กๆอีกที สุดท้ายได้ออกมาเป็นก้อนยางลบให้พวกเราได้ใช้กันทุกวันนี้ยังไงล่ะครับ